สวัสดีค่ะเราสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ เวิ่นเว้อ
Wènwěr วันนี้ เราจะมาดูเพลงของวง โฟร์ อีฟ นะคะทุกคน ซึ่งก็คือช้ามากๆแล้ว แล้วพยายามบอก spoil แต่ทางนี้ก็คือได้ยินเยอะแล้วแหละทุกคนในออฟฟิศก็เปิดกันเยอะมาก
อืม
เอาเป็นว่า เอ็ม วี ยังไม่ได้ดูแล้วกัน
อ่ะอย่ารอช้า
ชื่อเพลงว่าหยดน้ำตาไปจ้า
ไปเลยเริ่มบางแสนปะอะไรอะไรกูเห็นทะเลกูเดาบางแสนไว้ก่อนแหละ
อาจจะพัทยาก็ได้
ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว ไม่ได้คิดถึงเธอทุกครั้งที่เตือน
แต่ ถ่ายออกมาสวยมากเลยนะ
อืม
และไม่ได้ฝันถึงเธอทุกทุกคืน
โอ้ยอาย
ไม่ใช่บางแสนหรอก
ก็คิดว่าดีขึ้นแล้
เอ๊ะ
วจนบางงานที่เราได้มาพบเธอ
อือหือไม่
เหมือนว่าวันนี้น้ำตาฉันจะไหลอยากเก็บมันเอาไว้ที่ดวงตาจะไม่ให้มันไหลลงตรงหน้าต้องทำไงเมื่อเธอนั้นหันมาได้แค่มองขึ้นฟ้าหยดน้ำตาช้าลงหน่อยได้ไหมขอให้เธอหันไปก่อนและอยากจะร้องค่อยร้องให้หมดใจน้ำตาช้าๆลงหน่อยเพราะฉันยังไม่กล้าให้เธอได้รู้ว่าที่แล้วมาไม่มีสักช่วงเวลาที่ฉันลืมเธอ
แต่โจลินสวยมาก ทุกคนสวยอ่ะ อือหือ อือหือ
คงเป็นเพราะแรงโน้มถ่วงที่ทำให้น้ำตาฉันร่วงหล่นลงมาแต่สลายลงไปอย่างที่ฉันแตกสลายไปทั้งหัวใจก็ไม่ต้องบอกที่เป็นอย่างนี้มันเป็นเพราะใครฉันไม่โทษหรอกที่เธอทำฉันเลยต้องเสียใจ
เขาตั้งใจดูกันมาก
ก็เผื่อแบบมีเรื่องราวไง
แค่ในตอนนี้ก็ยังเป็นฉันที่ลืมไม่ได้
มันมีเรื่องราว
เออ
เหมือนเดินมาตั้งไกลสุดท้ายเดินกลับไปเริ่มใหม่อยากหยุดมันเอาไว้ที่ดวงตาจะไม่ให้มันไหลลงตรงหน้าต้องทำไงเมื่อเธอนั้นหันมาได้แค่มองขึ้นฟ้าหยดน้ำตาช้าลงหน่อยได้ไหมขอให้เธอหันไปก่อ
สวยมากเลย
น และอยากจะร้องค่อยร้องให้หมดใจน้ำตาช้าๆลงหน่อยเพราะฉันยังไม่กล้าให้เธอได้รู้ว่าที่แล้วมาไม่มีสักช่วงเวลาที่ฉัน
เขากลับไปหาคนแบบนี้นะ เมื่อกี้นึกว่าไม่ใช่โจลิน
ลืมเธอ เพราะฉันยังไม่กล้าพอ
ปีศาจ เป็นมนุษย์ต่างดาว
อ๋อ
ช้าลงหน่อยได้ไหม
ไปเจอ spoil
อ๋อ กำลังงงว่าเป็นไร แล้วอีนี่เพิ่งดูเรื่องที่แบบเกี่ยวกับปีศาจมานึกว่าแบบเอ้ยพระเอกเป็นปีศาจเหรอ อ๋อดูต่างดาวโอเค
ให้เธอได้รู้ว่าที่แล้วมา ไม่มีสักช่วงเวลาที่ฉันและเธอ
เห็นเพลงเขียวแล้วนึกถึงดูซิม
ใจเย็นๆทำไมหนูลูก
ช้าลงหน่อยได้ไหม
แย่มากกู
ขอให้เธอหันไปก่อน
เพลงกำลังแบบหยดน้ำตา
เพลงนะดีเอ็ม วี ก็ดีคือแต่ภาพสวยนะ เอ็ม
ภาพสวยทำดีทำดี
วี ภาพสวยมาก แต่ว่า The Sims เมื่อกี้กับพยะแบบปีศาจอะไรของกูเนี่ยไม่ได้เลย
ถึงก็ต้องหันไปเบรกเพื่อนว่าอืม มนุษย์ต่างดาวเพราะว่ากูจะ spoil มาแล้ว ไม่งั้นนะ
คือนี่กำลังงงไงว่า
เอาจริงๆถ้า
เป็นอะไร
ถ้าไม่โดน spoil ก็คงงงกันว่าแบบ
ฉันจะพูดอยู่แล้วนะแล้วเธอก็เหมือนแบบบอกก่อนว่ามันเป็นมนุษย์ต่างดาวฉันก็จะแบบว่าอ๋อโอเคพอดีว่าเพิ่งดูซีรีส์ที่แบบเกี่ยวกับปีศาจมาก็เลยแบบ เอ๊ะเธอโดนมนต์ดำหรือเปล่า <laughs> คิดเลย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยพีคมาก อ่ะพูดถึงเพลง
เออ เพลงดี ก็คือก็คือได้ยินมาตั้งแต่แรกแล้วแหละแล้วก็รู้สึกว่ามันติดหูแต่ท่อนร้องก็คือร้องตามไม่ได้นะเพราะสูงมาก
แต่ว่าปกติในวงโจลินเป็นแรปใช่ป่ะแต่ว่าอีท่อนที่ขึ้นสูงนั้นก็
โจลินแรป อืม โวโคใช่
ก็แบบอืม
เหมือนโจลินได้ทั้งแรปและร้องแหละอืม
ก็ปังมากนะเพราะว่าลองแบบ
ใช่
ขึ้นตอนขึ้นเสียงอะรู้สึกแบบโอ้สุดยอดสุดยอดไปเลย
เสียงไฮโน้ต ฉันขึ้นไม่ได้เราก็แค่แค่ไต่
เราอะร้องธรรมดาก็ร้องไม่ได้ไม่ใช่แค่ว่าขึ้นไม่ได้เราร้องธรรมดาเราก็ร้องไม่ได้
เราก็แค่ไต่ อืมใช่
เอาเป็นว่าอันเชื่อว่าทุกคนจะบอกว่าใครที่ยังไม่ได้ดูจะแบบเชื่อว่าทุกคนดูแล้ว
ใช่ก็ไปปั่นวิวให้สาว โฟร์อีฟ กันต่อไปค่ะสาว
เออก็ไปดูเนาะแต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูเหมือนเราก็ไปดูกันนะคะ
ใช
วันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
่
อย่าลืมกดไลค์
ต้องกดไลค์
กด subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ไอ จี TikTok ของพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย